ขอเฟซกันแล้วทุกคน
แต่ผมยังไม่ตื่นพี่ พี่มีสาวด้วยนะครับ
สาวเลยคนไหนเฮ้ยผมเลี้ยงเนี่ย
เมื่อกี้พี่เลี้ยง
ผมเลี้ยงเนี่ย สวัสดีวัยรุ่นมองโกเลียด้วยนะครับผม FLINK FLINK อยู่กับพี่เมย์แล้วก็คุณจอด้วย เย้ วันนี้เรามีแขกรับเชิญของเรานะครับ ก็คือช่องจอพาดูนี่พี่จอพาดูของเรานะครับ
มาจากช่องจอพาดูครับ
ตอนแรกเรามีนัดกับพี่กบของเราพี่กบมันเป็นส่วนนะครับกบเขาก็มีภารกิจแล้วก็ปัญหาโควิดทำพิษ ก็เลยเอาเป็นว่าพี่กบเขาแนะนำพี่จอมาให้ด้วยเล่หนึ่งวัน holiday ของ FLINK FLINK กับพี่จอมาดูแล้วกัน สถานที่แรกที่เราจะมานั่นก็คือไร่โรชา มันจะมีวิวสวยยังไง เดี๋ยวไปดูกัน
That you might wind up, stumble over happiness and just find love.
พี่จอสั่งยัง
สั่งแล้ว
เอาหวานมากๆเลยนะพี่ของพี่คนนี้
ไม่
ผู้ชายหวานหวานดูจากหน้าเขานี่
พี่มีสาวด้วยนะครับ
สาวเลยคนไหน
สายตาดี
มา
Born and raised, blessed and made. Learn to create, teach and mentor, never delay. Do whatever.
มาจากไหนคะ ดีมากเลยค่ะ
เจดิโค
เจดิโคบอกโอ้สาวเจดิโคนะคุณนุโสดคุณนุโสดนี่ช่องจอพาดู YouTube
โสด3คนเลยค่ะ
เฮ้ยโสด3คนนี่
พี่ทำแบบนี้ไม่ได้
นี่เขาบอกว่าโสด3คน
อ๋อโสด3ขอ3เลยได้
ได้นะ ไป
พี่ไปไล่อุ่นหลักมาเลย
อยู่ตรงไหนคะ
นี่ค่ะเดี๋ยว
อยู่ในใจเธอ เมียใจเย็นนะเมียอย่าเพิ่งตบผมนะเมียตบ
ไม่ตบ
ไม่ตบนะ
แต่มีปืนแล้ว
มีอะไรจะฝากไหมคะ
โสดนะคะ
เฮ้ยดูโสดนะคะ จอต้องไปแล้วจังหวะเนี้ยเขาโสดเนี่ยผมเจอเขาครั้งแรกเมื่อวานเพื่อที่จะนัด collab กันเว้ยสิ่งแรกที่คุยมาจนถึงตอนนี้เลยคือเรื่องสาวทั้งนั้นเลยเนี่ยความฝันเป็นจริงแล้วเนี่ย เฮ้ยเลยไปไหนแล้วนี่เนี่ยจีบเลยโสดแล้ว
แก
ลูกกินกาแฟไหมลูก นี่
So I don't give a damn what you think.
เพิ่งมา2 วันเนาะ ดีมากเลยเองต้องแนะนำแล้วแหละงานเข้าแน่มึงเธอช่วยพาเรากับลูกพี่เราเดินไกลที่นี่หน่อยอันนี้คือเอาไว้เลี้ยงควายใช่ไหมครับแล้วก็ข้างหน้าจะเป็นควายป่าแล้วก็จะมียีราฟอยู่ตรงนู้นใช่ไหมพี่ พี่เปิดสวนสัตว์เหรอ ชิบหายแล้ว
ที่แบบว่าได้ความส่วนตัว
แล้วมานั่งกับผมได้ไหม
โดนเจ้าของกระทืบแน่แนะนำไม่ดีโดนแน่เอง
ตรงนี้จะเป็นทางเข้าห้องน้ำค่ะ แล้วก็
เข้าตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
นี่ข้างล่างเนี่ยเหรอ
อ๋อทางลัด
อ๋อทางลัด ต้องมุดไปใช่ไหม
ต้องไปแบบนี้พี่
อ๋อปลูกพืชด้วย
มีแบบดอกไม้กินได้ด้วยนะคะ
ยังไม่ได้แนะนำตัวสาวๆ2คนเลย
สวัสดีค่ะหนูชื่อเชอรินค่ะ
เชอรินเฮ้ยฝรั่งเศส
สวัสดีค่ะหนูชื่อแอนค่ะ
เอ้ยอังกฤษสาวอังกฤษสาวฝรั่งมึงหัวเราะอะไรมึงเนี่ย
พี่พาหนูอ่ะ
ไม่ทันพูดอะไร
พี่ชมหนูก็ตอบ
พูดชื่อประเทศก็หัวเราะโธ่
อันนี้จะเป็นดอกไม้กินได้เป็นดอกไม้ที่พวกหนูใช้ตกแต่งหน้าเค้กนั่นแหละค่ะ
อุ้ยน่ากินจังเลยยาเก
อย่าเลย
We all got our problems and it's hard to look away, but it's our love. Yeah, it's our love today. It's our love today.
ชาเขียว ชาเขียวเย็นนมสดกาแฟโซดา ไม่มีน้ำตาลที่ลำบาก
เวลาดูดต้องดูดไล่ขึ้นไล่ลง เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ดูไหมดิดูไหม
อันนี้ก็จะเป็นเอสเปรสโซ่กับมะนาวใช่ไหมคือให้ใส่แบบเข้มข้น คือกาแฟมันขมอยู่แล้ว เปลือกมะนาวขมกว่าเดิม
เวลาเขาอิตาลีเขากินเขาจะดกเข้าไปเลย ตามด้วยน้ำเปล่า ถือเป็นนั้นว่าจบการกินกาแฟ
พี่เมย์เอาจริงว่ะ
อร่อย
ไม่ขอเบอร์หรอผมขอให้ไหม ขอเบอร์ให้
ไป
เฮ้ย
เร็วๆเดี๋ยวไปแล้วเนี่ย
ไปก่อนพี่มาด้วยกันสิ นั่น
เอาใหม่ เป็นอย่างนั้นเหรอ ได้ไหม
เย้ ถ่ายใหม่พอพี่นับ3 4พี่ถีบ โอเคไหม ขอเบอร์คนไหนคะ เอาคนไหน อะไร
ทุกคนนะพี่
เอาคนไหนคนไหนคนไหน
เอาทุกคนแล้วกัน
แล้วช่องเราก็ทำให้ชาวบ้านขอเฟซกันแล้วทุกคนดูสิดูสิดูสิ
บ้านอยู่แถวไหน
อยู่เจดีโค้ค่ะ
ถือว่าพี่จอสบายใจแล้ว
And I know, I know, I know, I know that nobody's perfect, but it's all worth it if you're gonna take the time to get to know me. And maybe we could. Yeah, sit in the shade,
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้
Play 20 questions while you're leaning on me.
ช่อง
You're the only one that knows if you're doing it right.
FLINK FLINK แล้วก็ช่องจอพาดูด้วย นะคะ
If you run to your critics, it'll ruin your life. So
หนึ่งวัน holiday กับพี่จอพาดูเดี๋ยวเราไปดูสถานที่ต่อไปกันผมตื่นแล้วทุกค
เขาบอก
น
ตื่นพี่ ผมจะหลับแล้ว
Come on, cuz our love's like spray paint on the wall.
ผมเลี้ยงพี่
ผมเลี้ยง เฮ้ยผมเลี้ยงเนี่ย
เมื่อกี้พี่เลี้ยง
ผมเลี้ยงเนี่ย ได้แล้วผมเลี้ยง
ไปเลยไปเลยไปส่องไปส่องมาโอ้โหเขาบอกว่าเขากำลังคบกับคนนี้คนนี้เขาบอกว่าเขาโสดทั้ง3คนใช่ไหมเมื่อกี้ บอกเป็นเพื่อนก็ได้
สกังไม่ทำแบบนี้ไม่ได้นี่เสียใจสกัง สู่ก็ได้น้ำก็ได้นะดูวิดีโอนี้อยู่เนี่ยลบสถานะ ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่อย่าไปบังคับเขา
ไม่ใช่ไปบังคับนะบังคับไม่ได้
เขามีแฟนแล้วพี่ถ้าสมมติว่าเราหลงทางอย่างเงี้ยคือหนึ่งคือแบบมีเพื่อน
เจดีโค
มีเพื่อนต่างถิ่นมันดีมาก
เดี๋ยวถ้าพี่ไปเจดีแค่ก็จะได้
เจดีโค
จะได้โค้
Yeah. Ooh, ain't nobody own me. See, you should do whatever you want. You want. So I don't give a damn what you think about me. 'Cause
สวัสดีครับทุกคน
ที่ยิ้มหน่อยนะ
ดูนะ
แบบที่ตาลีบันมีนกโดโด้น่ะ ชอบไหมคะ
อร่อยมาก
เดี๋ยวไปถึงใกล้ๆแล้วเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับ 2,856 ก้าวนี่คือบันไดที่ โอ้โห แม่เจ้า